พอรู้ว่าจะไปนครสวรรค์นะครับ ก็เตรียมกล้วยไข่ที่เท่าที่มีอยู่นะครับ อันนี้เป็นกล้วยน้ำว้ามะลิอ่องนะครับ หวีใหญ่ๆ นะครับ เราจะเอาไปแจกนะครับ เราไม่ได้ไปขายนะครับ เนี่ยฮะ อันนี้เป็นกล้วยไข่นะครับ ใส่ถุงพร้อมเลยนะครับ แล้วก็บ่มพร้อมนะครับ อาจจะหลายวันสุกหน่อยนะครับ นะครับ เดี๋ยวจะได้เดินทางไปนครสวรรค์นะครับ ใครที่อยู่นครสวรรค์ก็รอรับนะครับ เอาเข้าที่มีอยู่นะครับ ใครได้เจอเสี่ยชัชก็ได้แจกไปนะครับ หมดแล้วก็หมดเลย มีน้อยนะครับ เพราะว่ากล้วยไข่นะ เป็นกล้วยที่ปีนะก็จะได้มาเป็นเครือนะครับ ก็เอาแจกเท่าที่มีอยู่นะครับ ก็เท่านี้นะครับ เดี๋ยววันสองวันก็เหลือง เหลืองทานได้เลยนะครับ เนี่ยก็น้ำใจเล็กน้อยนะครับ นี่ นี่นะครับ ก็ใส่ถุงแล้วคนละหวีละหวีนะครับ พรุ่งนี้ก็เหลืองแล้วนะ พรุ่งนี้เหลืองได้ทานแล้วนะครับ ก็เอาใส่รถไปนะครับ 4 โมง 5 โมงเช้านะครับ เดี๋ยวก็ออกเดินทางแล้ว นะ หยิบไม้หน่อยเด้อ ไปเหยียบถุง เหยียบถุง นี่ฮะ ใส่ถุงอย่างนี้นะครับ ก็หยิบง่ายนะครับ หยิบง่ายนะครับ เจอใครก็แจกให้ แจกไปเลยนะครับ มีน้อยเราก็แจกน้อยนะครับ ก็อย่าว่ากันนะ ท่านที่ไม่ได้ของแจกก็อย่าว่ากันนะครับ เดี๋ยวก็งวดต่อไปมีอีกนะครับ มีอีกก็เราก็จะไปแจกนะ นี่นะครับ ที่มัดไว้อย่าให้แตกแต่ อ้าว เดี๋ยวเอากล้วยน้ำว้ามั่ง กล้วยน้ำว้าสักหน่อยครับ นี่ เดี๋ยวมางี้ มุกไม่เอา เดี๋ยว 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 แป๊บนึงนะ เดี๋ยว หันมางี้ นี่นะ ว้าหวีใหญ่ๆ นะครับ อาจจะไม่กลมบ่องนะครับ แต่ว่าบ่มแล้ว อ่ะ ไปใส่รถแก มีอะไรก็ ที่ไหนแจกให้กินได้ก็แจกนะครับ นี่ก็กระเช้าชุลมุนนะครับ กล้วยหอมนี่นะครับ ก็เอาไปแค่นี่งอมแล้ว เอาไปหวีนะครับ เอาไปหวีไว้แล้วนะครับ หวีครับ ที่เห็นใส่อยู่นี่นะครับ ไม่ได้ไปขายนะครับ เอาไปแจกครับ ครับ ไปนครสวรรค์แล้วครับ ก็ไปให้คนที่ไม่มีกินนะ ก็ได้